วันนี้ผมก็ลงไปช่องหนึ่งละมั้งครับ
ค่ะ
ช่องเก่าช่องเก่าช่องแก่ล่ะเพิ่นเคยเอาแต่เรื่องมือเลขออก
จ้า
มือเลขออกเพิ่นเพิ่นก็โทรมาเอาเลย
อืม ว่าเป็นยังค่ะว่าเป็นยัง
ครับ
ช่างดำเพชรบูรณ์นะคะ
ครับ
งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
หกสิบห้าครับหกสิบห้าครับ
โอ้ ต้องเดี๋ยวว่าผิดสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หกสี่ผ่านมาแล้ว
หลงลืมแล้วค่ะหลงลืมแล้ว วันนี้ได้แล้วเนาะค่ะเอามาเอาตอนโค้งสุดท้ายเลยจะได้เน้นให้สรุปให้ที่เดียวจบเลยค่ะ
โค้งสุดท้ายครับหวยมันลงไปแล้วล่ะลงไปตั้งแรกๆคนละ
ค่ะ
แต่บน แต่บ่ได้ลง ช่องน้องเบล
จ้าว่าเป็นยังค่ะ น้องเบลก็จะเอาสุดท้ายนี่ละค่ะจะได้เป็นโค้งสุดท้ายที่เดียวเลยเอาเลยค่ะ
เอาเลยบอกครับ เอาเลขล่างเนาะ
ได้ค่ะล่างก่อนเลย
ล่างวิ่งเก้าครับ
ล่างวิ่งเก้า
วิ่งเก้าร้องศูนย์นะบอบอตัดวันนี้บอตัด
อ่าหายมาสองโตเนาะวิ่งค่ะล่างวิ่งเก้าแต่ว่าเด่นเก้าเนาะค่ะเอ้ยวิ่งเก้ากับศูนย์เด่นเก้า
ครับ ครับ ครับวันนี้บอตัดเลขวิ่งให้ให้ลงไปเลขวิ่งทั้งสองตัวเลย
ค่ะ
จับคู่ครับ
จับคู่
เอา เอาจับคู่ใส่สูตรหนึ่งเนาะ
แล้วแต่ช่างดำเลยค่ะ
สูตรหนึ่งได้ ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
ครับ จับคู่ครับมันนะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งครับ
เก้าหนึ่ง
เก้าสองครับ
เก้าสอง
สองหางครับ
อ่าสองหางเนาะค่ะ
ถ้าถ้าศูนย์มากะให้เอฟซีเพิ่นจับเอาเองครับ แต่ผมตัดศูนย์ออกไว้
ค่ะ
ไม่อยากให้ได้ไม่อยากให้หลายหางนะคันนี้ให้หลายหางมันกับที่หลายหางพวด
ให้คุณผู้ชมจับเองเนาะค่ะผู้ใดมักศูนย์
ครับศูนย์กะ
ก็จะได้ศูนย์หนึ่งศูนย์สองแม่นบ่ค่ะ
บอบอได้ครับศูนย์หนึ่งศูนย์สองบอมาครับ
เอาบ่ได้บ่ค่ะ จะได้เป็นจังไดค่ะ
สูตรนี้สูตรแต่ละสูตรที่มาแค่ตัวเดียวครับ
จังใดค่ะอธิบาย
เข้าใจปะครับ
อธิบายให้คุณผู้ชมฟังเลยค่ะ เพราะว่าน้องวิวกับบ่ค่อยเข้าใจ
สูตรศูนย์หนึ่งสองน่ะชิมาตัวหนึ่ง
ค่ะ
อ่าแล้วก็สูตรเก้ากับศูนย์เนี่ยชิมาตัวหนึ่ง
ถ้าสมมุติจับศูนย์นี่
บอสา บอสามารถชิมาน้ำกันได้ครับ
ถ้าสมมุติคุณผู้ชมมักศูนย์นี่จะจับคู่กับหยังล่ะค่ะ
จับคู่ไปใส่ตัวอื่นที่อยู่ในกรอบตัวนี้ครับ
ศูนย์หยังก็ได้ แต่ว่าบ่แม่นหนึ่งกับสองแม่นบ่ค่ะบ่แม่นศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
บ่แม่นหนึ่งกับบ่บ่แม่นหนึ่งกับสองศูนย์หยังก็ได้
มันจะบ่มานำกันเนาะค่ะ
บ่ครับเพราะว่าเก้ากับศูนย์มันก็อยู่ในหลักเดียวกันมันชนกันไงศูนย์มันชนทั้งสองสูตรไง
อืม คุณผู้ชมมัก
มันเลยมันเลยให้ไปศูนย์เก้าที่กะ ย่านมันบ่มาเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าจับถ้าจับไปให้กับมันก็หลายหางแต่ผมจับให้นะเพราะหวยมันชนมันมันชนที่เลขเก้าอยู่ห้าสูตรไง
อืม
หวยมันชนเก้าล่างอยู่ห้าสูตร
ค่ะ
แต่ผมเอาไปใส่ แต่ผมเอาไปใส่สูตรไอ้ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยว่าสูตรนี่มันจะเดินอยู่ยี่สิบสองงวดต่อปีไง
อืม
พอปีนึงมันจะหลุดอยู่แค่สองงวดสูตรนี่นะ
ค่ะ
ครับ
ยี่เอ้ยยี่สิบสี่งวดผิดสองงวดเนาะ
ถ้าสูตร
เป็นจังซี่
แมนครับสูตรสูตรสูตรศูนย์หนึ่งสองนะที่ผิดอยู่สองงวด
ค่ะ
นอกนั้นก็จะเดินดีตลอดแต่ไม้แค่ตัวเดียว
ค่ะ ก
ถ้าเล่นก็เล่นได้แค่เก้า เก้าหนึ่งเก้าสองกลับน้ำเถอะครับกลับไปน้ำ
กลับด้วยนะคะ
ครับเพราะว่าตำแหน่งหลักสิบ มันเปลี่ยนงวดที่แล้วนะ
จ้า
กระสูตรกระสูตรงวดที่แล้วแหละครับแต่ว่าเขาตัดศูนย์ออกก็ซื้องวดที่เราได้หนึ่งกับศูนย์บ่ล่ะเขาก็ตัดศูนย์ออกไง เอาหนึ่งมาใส่แทนไง
งวดก่อนฟันล่างหนึ่งแปดเนาะค่ะงวดก่อน
แมนหนึ่งแปดว่าตัดศูนย์ออกไง งวดนี้ก็ตัดศูนย์เก่าละงวดนี้ก็ตัดศูนย์เก่า
ค่ะ <laughs> บ่มัก
เบิ้งมันที่มาเบิ้งมันที่มาอีกบ่
แต่ว่ากับกันไว้อยู่เนาะค่ะคุณกาให้วิ่งศูนย์มาอยู่ผู้ใดมัก
กันกันไว้ครับกันไว้ได้ว่าไปใส่ศูนย์ตัวอื่นนะ ให้ไปใส่ศูนย์กับหางอื่น คันที่ให้ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดก็ติดหลักแสนงวดน่ะ แต่ไรบ่แน่ใจคันให้ศูนย์ห้าที่มันก็ติดเลขดับ
ค่ะ
มันต้องเปิดในสมุดนะตอนนี้ตอนนี้ผมผมผมอยู่ข้างนอกนะบ่ได้อยู่ในกับสมุดนะ
อ๋อ
พอมีเลขดับเลขอย่างที่นั้นมีตัวตัดของมันอยู่
ค่ะบ่เป็นหยังอ่ะสามไอ้บนค่ะ บนบนเลยก็ได้
บนนี้บ่แน่ใจเด้อครับ เอาสูตรสามตัวตรงไปเลยเนาะ
ได้ค่ะได้ได้เอาตามช่างดำสะดวกเลยค่ะ
เอาเก้าเจ็ดแปดครับ ทางเดียว
เก้าเจ็ดแปดหางเดียว
ทาง ครับ
ปาด
สูตรสูตรงวดที่แล้วแหละแต่ว่าเขาบอกซื้องวดงวดที่แล้วงวดที่แล้วมันหกเจ็ดแปด บ่คิดว่ามันที่ออกของท่านเนาะเขาตัดเอาแค่ตัวเดียว
อืม
วันนี้เราสูตรเข้าแล้วครับ
เก้า
ให้เน้นไปที่ล่างดีกว่าครับเรียกล่างดีกว่า
เน้นล่างนะคะเน้นล่างเพราะว่าจะถนัดล่าง
ครับถนัดล่างมากกว่าว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นสูตรตามตัวตรงเลยนะ เข้าเจ็ดแปดทางเดียวข้างบนนะครับ
สูตร ว่าเป็นหยังค่ะนี่ล่ะคุณผู้ชมกับมักน้อยๆเพราะว่าเลขช่างดำบ่หลายเนาะค่ะก็นำไปพิจารณาเบิ่ง มักกระจัดคัดกระพานค่ะ
ครับ ครับมากระจัดมากระพานนี่ว่าครับหวยคำนวณครับมีเข่าไม่หลุด
แมนค่ะ ไอ อาจารย์เซียนช่างดำนี่เพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางซื่อๆเนาะค่ะก็ให้คุณผู้ชมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
ครับ
สรุปสรุปก็คือ อ่าล่างนี่ให้วิ่งเก้ากับศูนย์นะคะ
วิ่งเข้าร้องศูนย์ครับ
แต่ ค่ะแต่ว่าเน้นไปที่เก้านะคะ แล้วก็จับคู่ให้นี่เก้าหนึ่งเก้าสอง แล้วก็แล้วก็ที่ว่าให้ศูนย์หนึ่งสองนี่เป็นอันตัวประกบแม่นบ่ค่ะ
ครับ แมนแมนครับ
ตัวประกบนะคะสูตรเอ่อสูตรหนึ่งนี่เก้าหนึ่งเก้าสองแต่ว่าช่างดำนี่บ่มักศูนย์มาจับศูนย์ไหน
บ่บ่จับศูนย์ครับ
แต่ว่าคุณผู้ชมมักกระจับเอง
ให้ให้ให้ ให้ให้ให้ เอฟ ซี ไปหาจับเอาเองศูนย์น่ะ ทำถ้าศูนย์มานะ
ค่ะ จ้า แล้วก็
ศูนย์มาให้เพื่อนไปจับเอาเพื่อนมักทั้งใดก็ไปจับเอาเลย
แล้วก็มี
แต่ตัวผมผมตัดออก
จ้า แล้วก็มีสูตรสามตัวตรงเนาะค่ะเม็ดเดียวเลยเก้าเจ็ดแปดนะคะหางเดียวนะคะ
ครับ
ถ้าจะตัดเลนก็ได้เก้าเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดแค่นี้เนาะค่ะ ถ้าอยากตัดเลน
มันมันมันถ้าถ้ายึดตัดเลนท่าน บ่เข้าครับเพราะมันติดเลขดับเพื่อน
อืม ดับดับมันได้ละค่ะ
ถ้าตัด มันมันมันมีสูตรดับของมันอยู่ไอ้เจ็ดแปดเก้าแปดไปที่นะมันดับของมันอยู่
โอ้
แต่ถ้าให้ซื้อให้ซื้อสามตัวตรงไปเลยนะไม่อยากให้ตัดเลนนะ
อ๋อก็คือสามตัวตรงไปเลย
มันมีสูตรตัด ครับก็อยากให้ตัดไปเล่นสองตัวเพราะมันมีมันไปติดมันไปชนมันไปชนเลขดับที่ทำไว้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวไอ้งวดงวดหน้าเดี๋ยวจะได้ขอเลขดับกับช่างดำน้ำเนาะค่ะ
โอ้ดับดับมีทั้งหลายสูตรครับเพียบเลย เทียบเลยเลขดับอะหลายสูตรมีมีทั้งมีทั้งดับยูกับดับโบยู
เอาสูตรแม่นๆนั่นละค่ะ
ครับครับมีมีครับมีสามสี่สูตรได้เลขดับอะ
จ้า
เนี่ยยังคำนวณยังคำนวณนี่แหละมัน ให้ไปเน้นที่ล่างดีกว่าครับข้างบนมันเป็นแค่สูตรสามตัวตรงเนาะ
ค่ะ
เพราะที่แล้วมันฟุกดอกที่ที่ทำถิ่มไว้มันไอ้หกเจ็ดแปดนะ
ค่ะถ่ายคลิปแล้วค่ะช่างดำถ่ายคลิปแล้ว
ถ่ายคลิปแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี โชคๆมันมาน้ำกันเด้อครับเด้อ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ